สวัสดีครับผมมาตามกันต่อเลยจากตอนที่แล้วเรื่องของโครงสร้างภพภูมิหรือเรื่องของภพภูมิที่อยู่ของ ชีวิต ตัวตนตั้งแต่หัวจรดเท้าทั้ง อยู่เมืองมนุษย์และหลังความตาย ครั้งที่แล้วผมพูดไปถึงเรื่องภูมิ ต่อเลยนะครับ อ่ะอีกนิดนึงก่อนต่อนะใครที่ที่ดูพอเข้ามาเจอผมตรงหน้าไอ้หน้าหน้าโปรไฟล์หน้ารูปภาพผมตกแต่งรูปภาพอะไรไม่เป็นนะผมผมอัพโหลดลงไปแล้วไอ้โทรศัพท์ให้รูปไหนมาทำท่าอะไรผมก็เอาท่านั้นเลยนะอาจจะดูไม่เข้าตาของ ผู้ที่พิมพ์เข้ามาเจอเนี่ย มาต่อกันเลยดีกว่าครับผม ในเรื่องของภพภูมิและโครงสร้างมาสรุปนิดนึงฮะเรื่องเรื่องโครงสร้างภพภูมิ โลกมนุษย์เนี่ยครับผมไม่ต้องอธิบายมากทุกคนเห็นด้วยตากันทั้งนั้นนะแล้วก็ชีวิตหลังความตายมีที่อยู่เมืองนรก เมืองสวรรค์เมืองพรหมเมืองนิพพานและเมืองแห่งผู้ทำหน้าที่ให้อานุภาพพ่อแม่ แล้วผมพูดมาถึงตอนที่ เมืองแห่งพระคุณพ่อแม่ ภูมินี้ผมบอกได้เลยครับสำหรับใครที่เจอใครที่ฟังอยู่ครับ ถ้ามีโอกาสศึกษานะครับ ผมแนะนำให้ให้ให้ใฝ่รู้ ใช้การใฝ่รู้เลยครับ ใฝ่รู้ภาคเพียร พุ่งเป้าเลย แล้วก็แนะนำอันนี้ตั้งหลักไว้ที่พ่อแม่ แล้วตามหาให้สุดครับ ถ้าใครเจอฮะ <laughs> ตามหาให้สุดเลยครับ อานุภาพพ่อแม่ท่านจะสอนแบบลายล้อมเลยครับ เป็นสิ่งที่ยากก็ยากถ้าใครเข้าใจก็เป็นสิ่งที่ง่ายนะฮะ ผมพูดไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวโอกาสถัดไปถ้าใครชอบก็ลองฟังไปเอาเก็บเกี่ยวความรู้จากที่ผมพูดเลยกัน ภูมินี้สูง สูง สูงกว้าง กว้างไม่ใช่ไม่ใช่กว้างไกลจนใหญ่กว่าภูมิอื่นไม่ใช่นะครับกว้างหมายถึงว่ามีชีวิตที่กว้างขวางสามารถที่จะ เหมือนคล้ายๆท่องเที่ยวไปตรวจไปดู เรื่องราวของชีวิตคนได้เรื่องราวของอานุภาพพ่อแม่ได้ ชื่อว่าภูมิ ของพระคุณพ่อแม่พระคุณแห่งพ่อแม่ นะครับจะคล้ายๆของภูมินิพพานนะภูมิเนี้ยจะคล้ายๆของภูมินิพพานของพระศรีอริยเมตไตร ภูมิของพระศรีอริยเมตไตรถ้าบุคคลเข้าใจก็จะเรียกว่านิพพานพระศรีนะนิพพานพระศรีอริยเมตไตรแต่จริงๆแล้วนิพพานของพระศรีอริยเมตไตรก็เรียกนิพพานพระคุณเหมือนกัน พระคุณพ่อแม่แต่เขาทำชั้นแค่มนุษย์เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อครับถ้าใครชอบนะฮะ ภูมินี้ คนที่ที่ไปอยู่ที่นั่นผมเชื่อได้เลยครับว่าน้อย น้อยมาก น้อยมากเลยครับเพราะว่า ผลกรรมที่ที่มนุษย์เราทำไว้กับพ่อแม่เนี่ย โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าคืออะไร ยากต่อการเปลี่ยนแปลงและยากต่อการเข้าถึง แม้พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ก็ไม่สามารถเข้าไปถึงได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่พระโคตมะองค์ที่ห้าพระศรีนะฮะ แล้วเรื่องราว มีคนเคยพูดนะครับว่า ว่า ญาณแห่งการรับรู้เนี่ย อันเนี้ยผมบอกสำคัญกว่าฌานสมบัติเข้าไปครับ ทุกคนฟังแล้วเข้าใจนะ ญาณแห่งการรับรู้ เหมือนตัวเราอะครับถ้าแปลเป็นภาษาง่ายๆตัวเราเนี่ย ต้องสามารถรับรู้กับสิ่งแวดล้อมได้อย่างลึกซึ้ง ผมไม่สามารถบอกได้ว่าคุณต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ บุคคลที่ มีการรับรู้ได้กับสิ่งแวดล้อมเนี่ย หรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรียกอย่างก็คุณแห่งพ่อแม่นั่นแหละ สามารถรับรู้ได้ท่านสอนเราในทุกรูปแบบ จะเป็นผู้ที่มีความเข้าใจชีวิต เป็นลำดับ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 ขึ้นไป ผมว่าสำหรับผมนะดูเรื่องของโครงสร้างภพภูมิอันนี้มาสรุปอีกทีนึง มนุษย์นรกสวรรค์ พรหมนิพพานผู้ทำหน้าที่ให้อานุภาพพ่อแม่แล้วก็เมืองพระคุณแห่งพ่อแม่ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ จำแนกออกไปในแต่ละละละภูมิเช่นสวรรค์ก็มีหลายหลายภพเห็นไหมครับอันนั้นก็อีกจำอีกรูปแบบนึงแต่ผมพูดว่านี่โครงสร้างหลักโครงสร้างหลักๆแล้วที่ผมเรียนรู้แล้วผมรู้ได้ประมาณเท่านี้นะถ้านอกจากนั้นคนอื่นก็ต้องไปศึกษาเอง นะผมเรียนไปเจ็ดเจ็ดภูมิเจ็ดภพ ที่สำคัญสำคัญเลยเจ็ดภพเนี่ยและภพที่เจ็ดเนี่ยครับ ภูมิที่เจ็ดเนี่ยโอ้โหเป็นภูมิที่ผมบอกเลยเลย คนเข้าถึงยาก มาต่อ อ่ะอีกนิดนึง ย้ำอีกทีนึงหากใครที่ที่ สนใจในเรื่องของภูมิแห่งคุณแห่งพ่อแม่ อานุภาพคุณแห่งนะฮะคุณแห่งพ่อแม่นะ ผมว่าตั้งหลักการเรียนรู้ พุ่งเป้าไว้ที่พ่อแม่ ส่วนตัวคุณจะมีความสามารถจะมีผลกรรมที่หนักหนาขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองล่ะ นะครับแล้วก็หลักเลยก็คือตั้งหลักที่พ่อแม่ การตอบแทนการดูแลการตอบแทนการกตัญญูกตัญญูก็คือตอบแทนนั่นแหละ คำว่าตอบแทนกับพ่อแม่ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้คุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ยกตัวอย่างอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างสักสองอย่างตัวอย่าง เช่นความว่างที่อยู่กับหน้าเรา เราต้องพูดจาเพราะๆต่อมา พื้นแผ่นดิน หรือแผ่นหิน หรือแผ่นน้ำพื้นน้ำ หรือลมเนี้ย ต้องพูดเพราะเพราะ นะครับ นี่ยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะ ตราบใดที่ท่านยังพูดไม่ได้ก็ประตูปิด <laughs> ต่อมาผมพูดคาบเกี่ยวไปเลยครับเรื่องภพภูมิเสร็จแล้ว เรื่องของพระศรีอริยเมตไตร หลายคนผมเชื่อได้ว่าสงสัย จำนวนคนที่เข้าถึงเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ผมบอกได้เลยน้อยนิด ทั่วโลกเนี้ยทั่วโลกเราเนี่ยนะ แม้แต่พระอรหันต์ที่ถึงความว่างก็ตามครับ ยังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตัวเองเนี่ยตายไปจะไปอยู่นิพพาน เมืองพระศรีอริยเมตไตรในช่วงเนี้ย นะครับ แล้วก็ผมก็พูดให้ชัดเจนอีกนะครับ พระอรหันต์ใครที่ถึงความว่างนะถ้าเจอผมหรือไปช่วยโฆษณาต่อเลยก็ได้ใครที่ถึงความว่างครับ ท่านคือพระอรหันต์ ชีวิตหลังความตายท่านได้เข้านิพพานของพระศรีอริยเมตไตร ด้วยอานุภาพที่เรียนรู้มรรคองค์แปดของพระโคดมถูกส่งต่อให้นิพพานของพระศรีอริยเมตไตร แล้วบุคคลช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือเป็นบุคคลทั่วๆไป คนที่ทำในสิ่งนี้อยู่นะครับ จะถึงหรือยังไม่ถึงก็ตามนะครับจะได้เข้านิพพานของพระศรีอริยเมตไตร ก็คือการกตัญญูต่อบิดามารดาเมืองมนุษย์ การกตัญญูนะฮะกตัญญูก็แปลว่าตอบแทนนั่นแหละฮะตอบแทน จะเอาอะไรก็ได้เอาตังค์ไปตอบแทนก็ได้ครับพูดจาดีๆก็ตอบแทนดูแลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ตอบแทนนะครับ ทำได้อะไรได้เข้าใจอะไรได้ว่าคำว่าตอบแทนก็คือตอบแทน นั่นแหละฮะคนที่ทำในรูปแบบเนี้ย แม้แต่พระสงฆ์เองก็ต้องเข้ากตัญญูต่อ พ่อแม่ที่เมืองมนุษย์ แล้วทำไปเรื่อยๆครับก็มีก็มีแปดชาติอีกเหมือนเดิมครับ เกิดอีกไม่เกินแปดชาติใครเริ่มทำก็ ผมบอกแล้วผมเคยพูดไปแล้วครับความกตัญญูกับพ่อแม่ คำว่าพ่อแม่เนี่ยลึกซึ้งนะครับเป็นลำดับลำดับผมพูดหยาบๆไปแล้วใครไปตามดูเองนะฮะ ใครกตัญญูต่อพ่อแม่นะครับ ความเป็นพระโสดาบันจะเข้ามาคืบคลานมาโดยไม่รู้ตัวเลย แต่มีเลเวลครับเขามีเลเวลมีระยะระยะนี้คุณได้เพียงบุญคุณเข้าสวรรค์ระยะนี้คุณยังไม่เข้าโสดาบันนี้ นะครับแต่ว่าถ้าใครเข้ามาสู่เริ่มมาแตะก็ค่อยๆค่อยๆคืบคลาน เข้าโสดาบันพอเข้าเขตโสดาบันก็เกิดอีกไม่เกินแปดชาติตายไปก็เข้านิพพานพระศรีอริยเมตไตร ผมพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคนที่ตายช่วงนี้ที่เป็นอรหันต์เข้านิพพานพระศรีอริยเมตไตร นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปเป็นช่วงส่งต่อของยุคพระโคดมส่งต่อให้กับพระศรีอริยเมตไตร ใครอยากไปนิพพานของใครก็เลือกเอานะนิพพานของพระโคดมนี่ผมบอกไปยาก แล้วก็ผมก็ไปแนะนำเราว่าไม่ต้องไปที่นั่น <laughs> ไม่น่าอยู่ <laughs> ผมบอกเป็นนิพพานที่ไม่น่าอยู่ <laughs> ที่ผมบอกว่าเป็นนิพพานที่ไม่น่าอยู่นะครับนิพพานของพระโคดมเนี่ยฮะ มีข้อเสียอยู่ที่เขาแบ่งหญิงแบ่งชาย นะครับเพราะว่านิพพานของพระโคดมท่านยึด ท่านยึดฌานสมาบัติ เป็นเป็นหลัก ใครฟังผมเข้าใจฮะนิพพานของพระโคโคตมะครับพระโคดมที่เป็นภิกษุครับ พระพุทธเจ้าที่มาเกิดบนดอกบัว <laughs> ใครที่เข้าไปนิพพานนั้นนะครับไปอยู่ผู้ชายจำนวนมากครับมีผู้หญิงที่เป็นแม่ชีอยู่ไม่กี่คนไม่กี่คน อะไรฮะความแบ่งแยกหญิงแบ่งแยกชายอ่ะมันเป็นอะไรที่ที่ผมบอกมนุษย์ที่ทุกคนถูกสร้างขึ้นมา แล้วเกิดการแบ่งแยกผมมองดูว่ามัน มันเป็นอะไรที่แบบชีวิต มันไม่เป็นชีวิตของชีวิตจริงๆเอาละ มาเรื่องของนิพพานพระสี่นี่ก็ยังเบาขึ้นมาหน่อยฮะเพราะว่ามีความเกี่ยวข้องเรื่องพ่อแม่มีผู้หญิงผู้ชายใส่ชุดขาวกันแต่ก็ไม่ ไม่ได้ไม่ได้อยู่เป็นคู่ครองคู่กันนะ นิพพานของ พระศรีอริยเมตไตรเอาพูดไว้ประมาณประมาณนี้ก่อนครับพูดรวมๆแบบ หลายๆหลายๆแง่หลายๆมุม เดี๋ยว อนาคตถัดไปข้างหน้าเนี่ยไปจำแนกให้ฟังแบบสั้นๆแบบกระชับกระชับ นะครับวันนี้จบวันนี้ตรงนี้นะครับผมเรื่องราวที่ผมพูดผ่านมา ฟังแล้วก็ประมวลผลวิเคราะห์ดูครับ จบไว้นะตรงนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านครับ